เหรียญบาทแบบเนี้ยผมรับซื้ออยู่หนึ่งถึงห้าร้อยเลยนะครับมีใครมีบ้างไหมฮะใครมีเนี่ยลองพิมพ์มีหรือกดเลขหนึ่งให้ดูหน่อยเหรียญบาทแบบนี้คือเหรียญบาทรุ่นเก่านะผมไม่รู้ว่ามีใครยังเก็บไว้บ้างไหมนะครับเป็นเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้านะบางคนมีไม่รู้เรื่องเนี่ยเอาไปใช้หนึ่งบาทนะจบเลยนะแบบนี้ขายได้เป็นร้อยนะครับโอ้โหมากกว่าหน้าเหรียญไปร้อยเท่านะบางคนมีอ่ะยังเก็บไว้แบบไม่รู้เรื่องนะเอาไปใช้หนึ่งบาทน่าเสียดายมากๆนะต้องบอกก่อนเหรียญแบบนี้มีวิธีการในการดูนะเดี๋ยวผมจะสอนให้แบบละเอียดเลยนะว่าเฮ้ยแบบไหนเนี่ยถูกแบบไหนแพงนะเพราะมันต้องมีวิธีการในการแยกบล็อกก่อนแต่ว่าบอกไว้ก่อนเลยนะว่าเหรียญบาทนี้เป็นเหรียญบาทแบบปกตินะไม่มีอะไรพิเศษนะก็เหรียญบาทธรรมดาเลยแค่เป็นเหรียญรุ่นเก่านะรุ่นเก่าที่แบบว่าคนปัจจุบันเขาจะไม่ได้ใช้แล้วนะครับก็ส่วนใหญ่เขาจะใช้เป็นในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับก็ใครมีดูไว้นะเดี๋ยวก่อนอื่นเลยเนี่ยไปดูก่อนแล้วกันว่าผมรับซื้อเหรียญอะไรบ้างเนาะนี่นะครับเหรียญอื่นๆที่ผมรับซื้อเนี่ยก็จะมีพวกเหรียญคุดแบบนี้นะเหรียญคุดแบบนี้ผมรับซื้อทั้งหมดนะใครมียังไงก็ขายได้นะก็จะมีคุดหนึ่งเจ็ดนะคุดตรงคุดเฉียงคุดเก้าเหลี่ยมขอแค่แท้ผมมีรับซื้อให้ทั้งหมดและแบบต่อมานะเหรียญสิบลักษณะแปลกๆพวกนี้ยังไงก็ขายได้นะก็จะมีคุดนะครับพระพิฆเนศออมสินนะครับแล้วก็เอเปกนะเหรียญสิบแบบนี้รวมถึงวาระอื่นๆก็ปล่อยได้นะครับแต่ว่าพวกนี้คือวาระหลักๆนะนี่แล้วพวกนี้ก็ปล่อยได้เช่นกันนะก็จะมีเหรียญรอห้าเหรียญรอหกเหรียญรอเจ็ดนะเหรียญสมัยเก่าๆนะรอห้ารอหกรอเจ็ดเนี่ยถ้าเป็นพวกเนื้อเงินเนี่ยขายได้แน่นอนนะครับนี่ไม่ใช่แค่นั้นนะพวกเหรียญต่างประเทศเนี่ยผมให้ดูนะผมก็รับซื้อเหรียญต่างประเทศด้วยนะอย่างเงี้ยหัวหนามนะวันดอลลาร์นะเอ็ดเวิร์ดอย่างเงี้ยหรือพวกเหรียญหยวนซื่อไข่อะไรพวกนั้นนะถ้าเป็นเหรียญต่างประเทศประเภทเนี้ยผมมีรับเช่าให้นะรวมถึงพวกเหรียญสตางค์รูพวกเนี้ยก็ขายได้นะและเหรียญอื่นอีกมากมายที่วางไว้หน้าร้านนะจริงๆแล้วมีเหรียญวาระเหรียญเออที่ระลึกเหรียญนู่นนี่นั่นน่ะพระเครื่องเนี่ยนะครับผมบอกก่อนพระนะผมก็รับเช่านะครับไม่ใช่แค่เหรียญเก่านะนี่ผมให้ดูพระนะที่ผมรับเช่าวาเนี่ยจากลูกค้าเนี่ยนะครับก็จะเป็นพวกเต่าหลวงปู่หลิวอะไรพวกเนี้ยผมก็รับเช่านะใครมีเอามาแบ่งผมได้เลยโอเคนะครับกลับมาที่เหรียญบาทตัวนี้นะเหรียญบาทตัวนี้เนี่ยเป็นเหรียญที่ผมรับซื้อประจำเลยนะครับใครมีผมการันตีเลยว่ายังไงก็ขายได้นะครับก็อ่ะก่อนอื่นเลยนะจุดแรกจุดสำคัญนะที่จะใช้ในการดูว่าจะมีมูลค่าหรือเปล่าต้องดูที่ปีพศก่อนนะเดี๋ยวค่อยแยกบล็อกนะปีพศเนี่ยส่วนหนึ่งนะแต่ว่าอันเนี้ยอ่ะเห็นไหมฮะปีพศคือปีสองห้าสองเก้าจำไว้นะครับว่าถ้าเป็นปีสองเก้าเนี่ย มูลค่ามากกว่าหน้าเหรียญหนึ่งร้อยเท่านะบางคนมีเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเอาไปใช้หนึ่งบาทก็คือได้หนึ่งบาทแต่ว่าถ้ามาขายให้นักสะสมหรือให้ให้ผมก็ได้เนี่ยคุณจะได้มากกว่าหน้าเหรียญหนึ่งร้อยเท่าถึงห้าร้อยเท่านะครับก็แค่นั้นเองนะวิธีการดูไม่มีอะไรเลยนะเป็นเหรียญบาทแบบปกตินะพระเศียรไม่ต้องกลับเออพระเศียรเนี่ยจะตรงหรือพระเศียรกลับก็ได้นะไม่เกี่ยวนะจะเป็นพระเศียรกลับแบบนี้หรือจะเป็นพระเศียรตรงก็ได้นะไม่เกี่ยวนะแค่เป็นปีสองเก้าเท่านั้นเองแต่ว่ามีวิธีการดูอีกจุดหนึ่งนะที่จะได้มูลค่าสูงขึ้นนะกว่าเดิมนะอันนี้คือแบบปกติเขาเรียกว่าแบบช่อฟ้าสั้นนะวิธีการอ่ะช่อฟ้าสั้นเป็นยังไงนะอันนี้แบบช่อฟ้าสั้นนี่คือถูกนะถูกเนี่ยยังได้ประมาณหนึ่งร้อยนะช่อฟ้าสั้นเนี่ยผมจะส่องให้ดูนะให้ดูที่หลังคาวัดนะหลังคาตรงเนี้ยนะหลังคาตรงนี้นะตรงเนี้ยตรงเนี้ยนะที่ผมปลายนิ้วชี้เนี่ยเห็นไหมช่อฟ้าสั้นคือเนี่ยตรงหลังคาจะไม่มีอะไรเลยนะแต่ว่ามันจะมีอีกบล็อกนึงเดี๋ยวผมส่องให้ดูนี่บล็อกนี้นะครับเดี๋ยวลองพลิกเหรียญก่อนตรงหลังคานะเห็นไหม ตรงหลังคาเนี่ยเห็นไหมจะมีแหลมแหลมแหลมออกมาเนี่ยเป็นเป็นยาวๆออกมาเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าบล็อกช่อฟ้ายาวจำไว้นะถ้าช่อฟ้ายาวเนี่ยจะแพงกว่าช่อเออช่อฟ้าสั้นประมาณ สองถึงสาม เท่าประมาณนี้นะช่อฟ้ายาวคือมีแหลมๆออกมาแบบอย่างนี้นะครับบางคนไม่เข้าใจนะดูให้ดีนะช่อฟ้าสั้นจะถูกช่อฟ้ายาวแบบนี้นะที่หลังคามีแหลมๆแหลมๆออกมาเยอะๆอย่างเงี้ยคือแพงนะจะแพงกว่าแต่ว่าเรทรับซื้อนะถ้าเป็นเหรียญปีสองเก้านะแบบนี้เนี่ยผมก็จะรับอยู่ประมาณหนึ่งถึงห้าร้อยนะถ้าช่อฟ้ายาวจะแพงกว่านะใครมีเนี่ยพวกเหรียญบาทเงี้ยผมรับซื้อประจำนะครับรุ่นเก่าแบบเนี้ยพวกเหรียญรุ่นเก่าเงี้ยอ่าเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญอีกแบบหนึ่งนะพระเศียรใหญ่นะอันนี้ก็รับซื้อเดี๋ยวไว้ผมสอนให้ดูแล้วกันว่ารับซื้อยังไงอันนี้ซื้อมาโหก็เกือบพันอันนี้ก็ซื้อมาแพงอยู่นะตัวเนี้ยพระเศียรใหญ่ตัวเนี้ยเดี๋ยวผมไว้สอนคลิปหน้าแล้วกันคลิปนี้เอาเป็นว่าเหรียญบาทปีนี้แล้วกันนะดูไว้นะดูไว้นะแค่เป็นปีสองเก้านะถ้าคุณมียังไงก็ขายได้นะติดต่อมาได้เลยนะช่อง TokenToYou กูรูภีมนะครับทักบ้านฟ้าบ้านเขียวนะครับหรือจะตอตอได้หมดนะครับถ้าเป็นบ้านเขียวก็จะพิมพ์ สองพันนะแอดมาได้เลยนะฮะถ้าเพื่อนเต็มก็ทักบ้านฟ้าหรือไม่ก็ตอตอได้หมดนะครับก็วิธีการดูไม่มีอะไรเลยนะครับดูแค่ปีแค่นั้นเองนะแยกบล็อกให้เป็นนะอย่าไปขายหลุดนะจำไว้นะถ้าเป็นบล็อกช่อฟ้ายาวเนี่ยช่อฟ้ายาวแหลมๆออกมาอย่างเงี้ยอันนี้แพงนะครับช่อฟ้าสั้นสั้นๆเดี๋ยวนี้นะไม่มีอะไรเลยอย่างเงี้ยถูกนะดูแค่นั้นเองอย่างถ้าถามว่าเหรียญพวกนี้ผมได้มายังไงนะผมขอเล่าให้ฟังนิดนึงนะผมก็จะได้จากลูกค้าแหละผมเคยถามลูกค้านะปกติผมเวลาซื้อแล้วผมก็จะถามว่าเฮ้ยพี่พี่ได้มายังไงนะส่วนใหญ่ที่ที่ได้มานะเขาบอกว่าได้ทอนมาอย่างเนี้ยเขาบอกว่าเฮ้ยได้ทอนมาจากการไปซื้อของอันนี้ได้บอกว่าเฮ้ยได้ทอนมาจากไปซื้อเซเว่นอะไรอย่างเงี้ยบางคนแงะกระปุกเจออย่างเงี้ยนะครับแงะกระปุกได้มาเจอมาก็เอามาขายนะครับใครมีนะครับถ้าเกิดขายจริงมีจริงนะครับติดต่อมาได้เลยผมยินดีรับซื้อให้อย่าเอาไปใช้นะโคตรน่าเสียดายเลยนะใครใช้ก็ได้หนึ่งบาทแหละนะครับอย่าไปใช้นะผมห้ามเลยอย่าใช้เด็ดขาดนะเหรียญแบบเนี้ย